เดี๋ยว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวนี้บ่มีไฟ โอ้ เข้าครับ แสงจันทร์เลยครับ พอดีเลยแสงจันทร์ บ่ได้ยินสนุกว่ะ ตัวนี้
ขึ้น
ได้ยินเสียงได้ขึ้น บ่มีสนุกเลย อ๋อ ครั้งแรกปล่อยขึ้น เราล้มหายครับ ตก พาดสายไฟ ลมเหมือนมันเนาะ โอ้ ลมแฮงนี่เนาะ ติดเนาะ ตัวลมแฮงนี่ครับ ข้างบน มีลมครับ ลมแรงอยู่ครับ ลมแรง ลมแฮงอยู่นี่เนาะ